สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่งาน Umay+ นะครับ Midnight Bangkok Marathon นะครับ ก็ วันนี้เป็นวันที่ 8 นะครับ มารับ bib ก็รับได้ 2 วัน วันที่ 8 กับวันที่ 9 ก็เดี๋ยวมาพาชมบรรยากาศนะครับ ภายในงานว่าเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟ Airport Rail Link นะครับ มักกะสัน ก็เดี๋ยวไปดูด้านในครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปในงานเลยนะครับ ก็เมื่อกี้ก็กรอกแบบฟอร์มเสร็จแล้ว ก็เดี๋ยวเข้าไปรับ bib กับเสื้อกันนะครับ ด้านใน ไป วันนี้คนค่อนข้างน้อยนะครับ ตอนนี้เที่ยง ก็เดี๋ยวมาดูนะครับ21 กิโล ไปเดี๋ยวเข้าไปดูนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดรับ เสื้อนะครับกับ bib ก็เดี๋ยวรอเจ้าหน้าที่แป๊บนึงนะครับ ก็สามารถมารับเองแล้วก็ให้ผู้รับแทนมารับได้นะครับ เรียบร้อยนะครับ เราได้เสื้อแล้วก็ได้ bib มาเรียบร้อยแล้วเรา ได้มานะครับกล้องเช็คดูว่าเลข bib กับไซส์เสื้อตรงกับของเราหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเช็ค time กันนะครับ ด้านนี้ ไปดูนะครับไป เช็คชื่อเรียบร้อยนะครับ ตรงไป เราลงระยะวิ่ง 21 กิโลไปนะครับ ก็จุดสตาร์ทของเราก็จะเป็น ที่สนามหลวงนะครับ จุดนี้ แล้วก็วิ่งไปเรื่อยนะครับ ผ่านอนุสาวรีย์ ประชาธิปไตยนะครับ แล้วก็ขึ้นไปทาง สะพานพระราม 8 นะครับ ก็วิ่ง ไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็วนกลับมา ก็คาดว่าน่าใช้เวลาประมาณไม่น่าเกิน 2 ชั่วโมงเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่ บรรยากาศภายในงานก็ประมาณนี้ครับ ส่วนตรงจุดนี้นะครับ ก็จะมีจุดบริการถ่ายรูปฟรีด้วยนะครับ ก็เห็นช่างภาพบอกว่าได้รับ หลัง งานวิ่งเสร็จนะครับ ก็เดี๋ยวเราเดินทางกลับดีกว่าไปพักผ่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเตรียมตัวกัน ครับ เรามารับ bib กับเสื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว เราเดินทางกลับเลย ส่วน วันแข่งนะครับเป็นวันที่ 10 ก็เวลา ตี 3นะครับ ของระยะ 21 กิโล ก็เดี๋ยวเวลาเป็นยังไงก็เดี๋ยวมาดูแล้วกัน ก็นี้ก็จะเป็น งานที่ 2 นะครับ ในการวิ่งฮาล์ฟมาราธอนระยะ 21 กิโลนะครับ ก็ใช้เวลา ประมาณ 5 นาทีมั้ง ก็คือกรอกเอกสารอะไรเสร็จนะครับ แล้วก็เข้าไปรับ bib ได้เลยตามระยะที่เราลงไว้นะครับ ใช้เวลาไม่นาน แป๊บเดียวเองนะครับ ก็ถือว่าไวมากๆ ก็ไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรมากนะครับ กับการมารับ bib ของเราวันนี้ มาดูกันว่าวันงาน แข่งจริงๆนะครับ ว่าเราจะใช้ระยะเวลา กี่ชั่วโมง ก็คาดว่าจะประมาณไม่เกิน 2 ชั่วโมงแหละ ก็วิ่งประมาณ pace 5:30 ประมาณนี้ครับ เอเวอเรสไม่ได้แบบวิ่งอะไรเร็วมากครับ ก็เดี๋ยวช่วงไหนทำเวลาได้ก็ทำแล้วกันเนาะก็เดี๋ยวติดตามผลงานแล้วกันเนาะว่าจะเป็นยังไงบ้าง กับ <laughs> ระยะ 21K นะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวไปเจอกันในวันแข่งเลยแล้วกัน โอเคครับบ๊ายบายสวัสดีครับ